ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีดผ้าลินินนะคะ ผ้าที่ทุกคนบอกว่ามันคืนตัว มันรีดยากมาก ฉีดสเปรย์ไว้แล้วนะคะ เหมือนเดิม แต่ว่าในเมื่อมันเป็นผ้าลินินเราจะฉีดซ้ำระหว่างรีดอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ รีดเสื้อ จะเป็นผ้าใดๆก็ตามนะคะ รีดปกก่อนนะคะ รีดปกก่อน ผ้าลินินตัวนี้เดี๋ยวดูก่อน อ๋อเขาไม่มีตะเข็บเลยค่ะ กันก็ไม่ต้องรีดด้านในนะคะ ไม่ต้องรีดตะเข็บใน รีดปกก่อนนะคะ รีดปกก่อน เราก็ใช้เตารีดตัวเดิมนะคะ เตารีดอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็โต๊ะลมดูดเหมือนเดิมค่ะ อ่า หลักการเดียวกับเสื้อเชิ้ตเลยค่ะ รีดสาบนะคะ แต่ผ้าลินินเราอาจจะต้องแบบ ซักดีนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สเปรย์ รีดผ้าเยอะกว่าบ่อยมากกว่าปกติค่ะ เนื่องจากเขาคืนตัวนะคะ แต่บางทีสเปรย์บางตัวก็เป็นด่างนะคะ อ่า นี่รีด นี่เรียบแล้ว รีดหลังแล้ว ตอนนี้รีดแขนค่ะ ตัวเนี้ยเขามี เขามีสันตรงนี้อยู่แล้ว เรารีดตามสันเลยนะคะ อ่า รีดแขนนะคะ รีดด้านหน้าแล้ว รีดด้านหลังค่ะ รีดแขนอีกข้างหนึ่งเลย หลักการก็คล้ายๆเสื้อเชิ้ตเลยค่ะ หลักการเดียวกันแหละค่ะ แต่แค่ผ้าลินินอาจจะแบบรีดยากนิดนึง เน้นๆหน่อย ผ้าเขาอาจจะคืนตัวนะคะ ผ้าลินินตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ส่งซักแห้งนะคะ แต่ว่าทางร้านซักมือให้นะคะ เพราะว่าถ้า ซักเครื่องมันจะยิ่งผ้ามันจะยิ่งยับยิ่งแตกอะค่ะ ก็จะซักมืออะค่ะ แล้วมันก็จะรีดง่าย รีดง่ายกว่าเราเอาไปปั่นเครื่องนะคะ ตอนนี้รีดด้านหน้านะคะ เป็นโต๊ะลมดูดอะค่ะ เป็นโต๊ะเหลี่ยม เราก็จะวางแบบนี้เลยนะคะ วางแบนเลย ไม่ได้วางสวมนะคะ เราก็สามารถรีดได้ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆรีด เก็บไป อ่ารีด เอ่อ เตารีดไอน้ำอุตสาหกรรม ไอน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือแบบว่าผ่านกระดุมได้เลย เห็นไหมคะ พับกระดุมได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เตารีดแบบนี้พับไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พับแล้วเห็นไหมคะ พับแล้ว ไม่เป็นไรเลยนะคะ โอเค รีดต่อเลย อ่ะ ตรงนี้เรียบแล้ว ขยับผ้านะคะ ขยับผ้า รีดตรงนี้ต่อนะคะ อ่า จริงๆจะบอกว่าโต๊ะแบบเนี้ย รีดข้างหน้าข้างหลังก็เรียบ แต่เราแบบเราก็ต้องอยากให้เนี้ยบอะนะคะ เราก็จะเก็บข้างหลังอีก อ่า เราก็จะรีดข้างหลังอีก เก็บข้างหลังนะคะ เก็บข้างหลังอีก จริงๆมันมันก็เรียบอะแต่แบบอยากเราอยากให้เนี้ยบกว่ากว่านี้อะค่ะ โอ้ยเสร็จแล้วอะไม่ถึงห้านาทีเลยอะอยากให้นานกว่านี้อะแต่มันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เรียบนะคะ ดูเนื้อได้เลยค่ะ เรียบเรียบจริงๆ แล้วแล้วอย่างเงี้ยคือเรียบแบบไม่คืนตัวแล้วนะคะ แขวนไว้ก็ไม่คืนตัวค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ผ้าลินินนะคะลินินแท้ๆเลย ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน เดี๋ยวจะหาผ้าแปลกๆกว่านี้มานะคะ ขอบคุณค่ะ